เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นอกจากเราจะใช้กิน ใช้บำรุงผม ใช้หมักผม ยังสามารถใช้เช็ดเครื่องสำอางแทน คลีนซิ่ง ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะสาธิตให้ทุกๆคนดู ก่อนอื่นเราต้องมีสำลีนะคะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้เอใช้ของ King Island นะคะ หรือใครมียี่ห้ออื่นก็ลองเอามาทดลองได้ค่ะ หยดนะคะ หยดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงบนสำลี หลังจากนั้นเราก็เช็ดนะคะ เราก็เช็ดเบาๆนะคะ ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีส่วนจะมีวิตามิน อี จะช่วยบำรุงผิว ทำให้หน้านุ่ม แล้วเราควรจะทำตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เอไม่แนะนำให้ทำตอนกลางวันนะคะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยมันจะมีแสงแดด เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไวต่อแสง ถ้าเราโดนแสงแดดจะทำให้ผิวเราคล้ำ เหมาะที่สุดก็คือเราต้องทำตอนกลางคืน อ่ะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นสำลีไหมคะ อ่ะ เราก็เช็ดบริเวณคอด้วยนะคะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวคือมันจะมีวิตามิน อี ช่วยสมานผิวเราที่เริ่มจะมีริ้วรอยให้ตื้นให้หน้า นุ่ม แล้วก็ ลดริ้วรอย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วย บางคนก็อาจจะแพ้ บางคนก็อาจจะไม่แพ้ อย่างเอเนี่ยไม่แพ้ค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองทดสอบดูใต้ท้องแขนดูได้นะคะ หรือตรงแขน หรือตรงข้อพับ อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะคะ รอบที่หนึ่ง เราเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่าสำลีจะสะอาด อ่ะ นี่นะคะ รอบแรก รอบที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เอไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ ก็คือเอช่วงเช้าเนี่ยเอล้างหน้าก็จะใช้ครีมกันแดด แล้วก็แป้งฝุ่น อ่ะ เช็ดแล้วก็เช็ดที่บริเวณคอด้วยนะคะ คอเราจะได้ไม่เหี่ยว ถ้าใครสนใจนะคะ เอมีปักตะกร้าเอาไว้ที่ตะกร้าเหลือง สามารถคลิกเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ ที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็นของ King Island เริ่มจากซื้อมาใช้เองก่อน ไม่ไม่เคยขายเลยนะคะ เริ่มจากซื้อมาทดลอง ซื้อมาเทส เริ่มจากกิน แล้วก็หมักผม แล้วก็เช็ดเครื่องสำอาง ที่เอสนใจก็เพราะว่า ช่องของเออะเป็นช่องที่ออกมาให้ความรู้เรื่องการส่งออกไปกัมพูชา แล้วมีเพื่อนๆหลังไมค์มาถามเยอะ ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอะส่งออกไปกัมพูชาได้ไหม ถ้าให้ตอบตรงๆเลยแบบไม่ขายฝันนะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะมันเป็นสินค้าที่ต้องให้ความรู้ แต่เอแนะนำว่าทำตลาดในไทยได้นะ เพราะว่าคนไทยอ่ะรักสุขภาพ มีมีกำลังจ่ายตรงนี้ แต่ว่าเราต้องให้ความรู้ลูกค้าหน่อย ต่อไปจะเป็นรอบที่สองนะคะ รอบรอบแรกผ่านไปแล้ว อันนี้คือเอใช้แค่แป้งฝุ่นนะคะ อันนี้ไม่ใช่รองพื้น อ่ะ รอบที่สองนะคะ ทำจนกว่าสำลีจะสะอาดนะคะ แล้วตื่นเช้ามาน่าจะนุ่มมาก อ่า ย้ำอีกครั้งนะคะ เผื่อใครเข้ามาทีหลัง แนะนำให้ทำตอนกลางคืนนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตอนกลางวัน เพราะว่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไวต่อแสง ถ้าหน้าเราไปโดนแสงแดดแล้วผิวมันจะคล้ำ อ่ะ อันนี้ รอบที่สองนะคะ ก็เช็ด เหมือนเดิม จนกว่าสำลีจะสะอาดนะคะ นอกจากใช้เช็ดเครื่องสำอางแล้วอ่ะ ใช้กินก็ได้นะคะ คือเอจะกินทุกเช้า ถ้าใครขยันก็เช้าด้วยก่อนนอนด้วย สำหรับผู้หญิงที่มีอาการปวดท้องเมนหรือปวดประจำเดือน ถ้ากิน ถ้ากินสม่ำเสมอมันช่วยได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวช่วยลดการอักเสบด้วย แล้วก็ใช้หมักผม ใช้หมักผมก่อนสระผมนะคะ ผมจะนุ่มมาก หรือใช้หุงข้าว ถ้าหุงข้าวก็ผสมกับน้ำที่เราจะหุงข้าวนะคะ หนึ่งช้อนชาก่อนที่เราจะปิดฝาแล้วก็กดสวิตช์ ข้าวจะหอมนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง เช็ดคอด้วยนะคะ เช็ดคอ คอเราจะได้ไม่เหี่ยว เป็นการบำรุงผิว เสร็จแล้วเรานวด เรานวดไปด้วยนะคะ เรานวดไปด้วย จะได้เป็นการยกกระชับหน้า อันนี้รอบสองนะคะ นวดเพื่อยกกระชับนะคะ ผิวเราจะได้ไม่เหี่ยว อ่ะแล้วก็นวดคอด้วยนะคะ นวดคอรอบที่สาม ก็เหมือนเดิมนะคะ หยด น้ำมันมะพร้าวลงบนสำลีนะคะ ถ้าใครที่ทำสม่ำเสมอนะคะ น่าจะกระจ่างใส แต่ถ้าใครที่ไม่เคยทำก็ลองทดลองก่อน เพราะบางคน บางคนอาจจะแพ้แต่เอไม่แพ้ อ่ะ นี่คือเป็นรอบที่สามนะคะ เสร็จแล้วเราก็นวดนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับหน้า อ่า วันนี้เอสาธิตบอกประโยชน์ทางด้านความงามก่อน แล้วก็เดี๋ยวไว้วันหลังจะบอกประโยชน์ในเรื่องของ การหุงข้าว เดี๋ยววันหลังจะมาสาธิตการหุงข้าว ด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นให้ดู นะคะ เพื่อยกกระชับหน้า คือการที่เรานวดอ่ะ มันไม่ใช่แค่เพื่อความสวยความงาม ยกกระชับหน้าอย่างเดียวนะคะ เป็นการกระตุ้นเพื่อให้เลือดไหลเวียนดี อ่า นี่เป็นรอบที่ สี่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเช็ดลิปสติกออกไปด้วยละกัน คือเอเป็นคนชอบสินค้าไทย โดยเฉพาะพวกสินค้าสุขภาพ สินค้าที่เป็นสินค้าไทยจริงๆนะเอก็อยากจะสนับสนุน แล้วก็อยากจะส่งเสริมคนไทยด้วยกัน เห็นไหมคะ เช็ดลิปสติกออกได้ดีมากเลย เห็นไหม เป็นการบำรุง เป็นการบำรุงปากไปในตัวนะคะ เพราะว่าอย่างผู้หญิงเราอะ ใช้ลิปสติกมากๆ บางทีมันก็ปากแห้ง ปากคล้ำ อืม เนี่ย ในน้ำมันมะพร้าวมันก็จะมีวิตามินอี แล้วก็บำรุงผิว บำรุงปากเราไปในตัว อ่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นวด อ่ะ นวดคอนะคะ เพื่อยกกระชับคอเราจะได้ไม่เหี่ยว เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง ล้างหน้าเราปกติเลย ใครใช้สบู่ล้างหน้าก็ใช้สบู่ล้างปกติเลย หรือใครที่ใช้โฟมล้างหน้าก็ล้างปกติเลย พอล้างเสร็จใช่ไหมคะ เราก็บำรุงผิวหน้าเราปกติ ก็นอนตื่นเช้ามาหน้าจะนุ่ม ลองดูนะคะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ ลองดูค่ะ ต้องลอง โอเคค่ะสำหรับเคล็ดลับวันนี้ก็ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลัง วันหลังเอจะมาแชร์ประโยชน์สินค้าไทยอื่นๆที่มันดีต่อสุขภาพแล้วทำเป็นธุรกิจได้ด้วย ถ้าเราลองใช้แล้วมันดีเราอยากมีรายได้ เราก็ขายก็ได้ค่ะ คืออย่างเอเอก็เริ่มจากการซื้อมาใช้กับตัวเองก่อนคือทดลองกิน แล้วก็หมักผม อ่าแล้วก็เช็ดเครื่องสำอาง อนาคตเออาจจะเอาไปทำตลาดที่กัมพูชา โอเคค่ะ ใครสนใจอยากจะทดลองใช้ สั่งที่ตะกร้าเหลืองได้เลยค่ะคลิกที่ตะกร้าเหลืองได้เลย